ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านขณะนี้อาตมาอยู่ที่ระเบียงคดณวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่บนดอยสุเทพแห่งนี้ สิ่งที่อาตมาได้สัมผัสในระเบียงคดนี้ก็คือว่าความประณีต ที่เป็นศิลปะที่ช่างก็ได้ตั้งใจสร้างนะ ทางวัดก็ได้ควบคุมงานแล้วก็ผสมผสานกับศิลปะของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้มาถ่ายทอด ลงบนระเบียงคดแห่งนี้เนาะจนกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจในสถานที่แล้วก็ญาติโยมก็มาชม ศิลปะกันอย่างสบายอกสบายใจ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยอาตมาเกิดข้อคิดธรรมะให้กับญาติโยมนั่นก็คือ ความเรียบง่ายของชีวิต ไม้เองก็ดีจากเสาหินเองก็ดีจากธรรมชาตินะ หญ้าเองก็ดีเขียวขจีเขียวน้ำตาลแค่นี้ก็พอแล้ว นะการที่เรานั้น ทำชีวิตให้ซับซ้อนเนี่ย มันก็ยิ่งจะทำให้เรานั้นเครียดเข้าไปใหญ่ บางทีแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยากหรือทำให้มันซับซ้อนแต่ทำให้มันเรียบง่าย นะ กินก็ให้มันเรียบง่าย แต่งตัวก็ให้มันเรียบง่ายใช้ชีวิตก็ให้มันเรียบง่ายนะ คิดพูดอ่านเขียนก็ทำให้มันเรียบง่าย เรียบง่ายในนี้เนี่ยนอกจากไม่ยุ่งยากแล้วก็เรียกว่าไม่เบียดเบียนใคร ใช้ชีวิตก็ไม่เบียดเบียนใครใช้ชีวิตก็รู้แล้วว่าทำลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ร้อนใจทำลงไปแล้วไม่ทำให้เขาทุกข์ใจนี่มันก็ทำให้ชีวิตมันเรียบง่าย นะ แล้วก็คลอไปกับการเติมกำลังจิตจากการทำสมาธิ มันก็ยิ่งทำให้ชีวิตมันเรียบง่ายเข้าไปใหญ่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตใจมันมีพลังมันเลยเลือกเดินชีวิตที่มีความผาสุกร่มเย็น ดังนั้นแล้ว สุขง่ายๆเริ่มต้นด้วยการทำชีวิตที่มันเรียบง่ายไม่ซับซ้อนญาติโยม สุขต่อมาสุขกว่านี้ก็คือการทำสมาธิยิ่งเรียบง่ายแล้วก็มีความสุขพิเศษเข้าไปใหญ่ ดังนั้นแล้วอยู่ที่เราเลือก จะเรียบง่ายหรือ จะให้มันยุ่งยากสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร